แต่จริงอาการของคนติดยาทำได้ทุกอย่าง ลืมแม้กระทั่งตัวเองมีพ่อแม่ ภรรยาลูกเห็นไหมคะทำร้ายคนรอบข้าง ทำให้เกิดการสูญเสียเสียทุกอย่างเลย
นี่คือทำนองแห่งความรักระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าเนิ่นนานแค่ไหน แต่เพลงนี้ของเรา ยังทุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่เธอร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกันวันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้ว่านาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวนเวลาแต่ไม่ถูกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไร ในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังทุ่มในใจ วันที่ความฝันมันไม่เห็นเป็นอย่างใจกระเจิดกระเจิงผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนกันไปใหญ่เพียงแต่อย่างน้อยฉันก็ยังชื่นใจ ที่เคยมีเธอแต่นาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาเธอไม่ถูกทุกสิ่งเปลี่ยนไปแต่ความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาอ้างว้างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี
ครับมีใครอยากจดไหมพี่ดวงถาม เอาไปคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะพี่ดวงแล้วก็ อันที่สองนะครับเป็นยาเสพติดประเภทกระตุ้นประสาทใช้แล้วจะรู้สึกคึกคักนะครับมี รู้สึกแบบว่ากล้าแสดงออกนะครับไม่รู้จักเหนื่อยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับไม่ได้พักผ่อนก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับยาเสพติดประเภทนี้ก็คือนะครับมีที่เรารู้จักกันดีก็คือเมทนะครับเมทแอมเฟตามีนนะครับหรือยาบ้านะครับมีอะไรอีกครับพี่โด่ง มีโคเคนนะครับมี อันนี้ยาบ้านะครับ อันนี้โคเคนมีบุหรี่นะครับและประเภทที่3คือประเภทหลอนประสาทประเภทหลอนประสาทง่ายๆเลยนะครับพิษของมันคือใช้แล้วเป็นบ้านะครับมียาเสพติดแค่2ประเภทเท่านั้นนะครับ1คือชื่อเหมือนกลุ่มน้องๆเลยนะครับเห็ดขี้ควายนะครับขึ้นอยู่ทางภาคใต้แล้วก็ภาค
ทุกในใจ ต่อให้เราไม่พูดให้เธอเป็นปี เพลงนี้ยังทุกในใจ
หนึ่งครั้งนั่งหลังตรงฟังดีๆครับ หลักง่ายๆเลยในการฟังผู้พูด ถ้าเราฟังครบ 100% ฟังดีๆสิ่งที่เราจะได้ความรู้ทั้ง 100% 100% ยังไงถ้าพี่พูด 100% สิ่งที่เราจะได้ ถ้าเราฟังครบ 100% เราจะได้ยินคำพูดของพี่ทุกประโยคทุกคำถ้าพี่ไม่ใช้ไมค์ทั้งหมดได้
จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา พร้อมที่จะทนจะเหนื่อยกว่านี้สักเท่าไรขอบคุณที่เธอนั้นเข้าใจด้วยดี พร้อมที่จะทำเพื่อคำว่ารักตลอดไปตอบแทนให้เธอ
ขอตบมือให้กับพี่สเต็ปหนึ่งครับ ครับที่จะพาน้องๆมาเรียนรู้จักกับวัฒนธรรมของ ประเทศจีน
ครับผม
คนจีนเวลาเจอหน้ากันเขาทำไงครับ แต่ อีกก๊กหนึ่ง
ก๊กหนึ่งครับ
อีกก๊กหนึ่ง
จีนทางใต้
เวลาเจอหน้ากันครับเขาจะใช้มือซ้ายครับแบมือออกมาแบบนี้ แล้วมือขวาครับไม่ใช่ตบหน้ามือขวาครับชูกำปั้นขึ้นมานะครับแล้วชกไปที่มือซ้าย แล้วพูดคำว่า คนฝรั่งเศสเวลาเจอหน้ากันครับเขาจะเดินมาเฮ้ยพอเจอหน้ากันปุ๊บเขาจะโอบกอดกันครับ
นะครับแนบ
มองหน้ากันแล้วพูดคำว่าพูดคำว่า
ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเก่าจะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ชีวิตที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันจะยากสักเท่าไรก็ไม่เป็นไร ก็ขอแค่เรามีเรา